สวัสดีครับ วันนี้พามาชมใบไม้ที่ให้สีครามนะครับ อีกชนิดหนึ่ง เป็นเถานะครับ เป็นเถาเป็นเครือ เขามีชื่อว่าต้นเบิกต้นเบอะนะครับ เราเรียกกัน สกัดร้อนหรือสกัดเย็นจะได้สีครามครับ สวยมาก เกิดในป่าดิบชื้น ดูลักษณะป่าอุดมสมบูรณ์มาก สวยมากครับ เกิดเองตามธรรมชาติ ลักษณะใบของเขาก็จะประมาณนี้ครับ ประเด็ดมียางนะครับ สีขาว บางคนก็เอาไปแช่น้ำสกัดเย็นเหมือนกับใบครามทั่วๆไป แต่ของผมจะเอาไปสกัดร้อนครับ ผสมกับหม้อครามจะให้สีดีกว่า แล้วแต่สูตรครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน บางพื้นที่เขาก็จะปลูกไว้ตามริมรั้ว แต่อันนี้ของผมมันมีอยู่ในป่าก็เลยปลูกไว้ในบ้านมันก็ไม่งามเท่ากับเกิดเองในธรรมชาติ ถ้าฤดูแล้งมันก็จะไม่มี แต่ถ้าเราปลูกเองรดน้ำมันก็จะได้เก็บได้ทั้งปี อันนี้เรามาเก็บเอาเฉพาะฤดูฝน อันนี้เราต้มเสร็จแล้ว ใบเบือกที่เราเก็บมาก็กวนให้มันมีสีสันนิดนึง เนี่ยเป็นสีฟ้าๆนะ เหมือนครามไหมครับทีนี้ สีสวยมาก ปูน ให้โดนอากาศ เรียบร้อยใช้ได้ สีสวยมาก สีน้ำเงินอย่างงามเลย ยังร้อนๆอยู่เลย